ผมเข้าไปในผับเปิดเฮนนี่ น้องผมบลอนด์ดูเหมือนบริตนี่
กดแล้วนะโอเคโอเคครับวันนี้พบกับช่องเพนซิ่งวิ่งทุกโลวันนี้ก็พบกับ จีออโน่ วันนี้ให้ลูกค้า ถ่ายคลิปให้เลยเพราะเราไม่ยังไม่มีตากล้องนะให้ลูกค้าถ่ายเอาโอเคไอ้คันนี้มี ซีรีส์มันนะอ่าซีรีส์มันก็จะเป็นชาม ชามครับ แล้วก็เฟืองท้ายเดี๋ยวเรามาดูท่ออ่าท่อ นี่ เราเป็นไงให้ลูกค้าถ่ายเป็นไงนี่ท่อของกูกูมหาชัยเออของกูมหาชัยเดี๋ยวเรา เป็นซีรีส์เออรถคันนี้จะมีซีรีส์เดี๋ยวให้ดูคลิปเลยว่าเป็นขั้นเป็นตอนทำทำแบบแต่ละอย่างเป็นขั้นเป็นตอนรถมันก็แรงถ้าใส่ทีเดียวแบบข้าวประเภทมาจับใส่จับใส่อ่ะมันไม่แรงหรอกต้องเป็นแบบคันนี้ยกตัวอย่างเป็นคันนี้แหละเพราะว่าหนึ่งมาแล้วลูกค้ามาชามใบเดียวต่อแล้วชามใบเดียวก่อนแล้วก็มา คลัตช์มาเฟืองแล้วก็ผมก็แนะนำเป็นท่อเพราะว่าตอนนั้นก็ท่อเดิมอยู่ก็เปลี่ยนท่อแล้วโอเคเดี๋ยวเอาคลิปรวมๆกันมาใส่ให้ดูนะจ๊ะ
วันนี้ก็เป็นของ จี อาร์ No หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซี ซี นะจ๊ะ เอาชามติดรถของเดิมเข้ามาทำนะจ๊ะ อ่า ชามก็สภาพประมาณนี้ยังไม่ค่อยสึกมากนะ อ่า เดี๋ยวเราไปดูชามใส่เม็ดนะจ๊ะ อ่า เดี๋ยวเราไปดูกันเลย พอแกะออกมาปุ๊บ เอาสภาพก็ยังดีเม็ดยังดียังกลม สภาพสวยสวยเลยนะจ๊ะ อ่ะทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วชามปรับองศาแล้วก็ขูดร่องนะจ๊ะ อ่ะ สภาพตามลงตามนี้เลย อ่ะ ใส่ไปบอกเลยว่าแรงแน่นอนไล่หกเม็ดนะจ๊ะ อ่ะ สูตรนี้ไล่หกเม็ดนะ เดี๋ยวไปดูรอบล้อลอยที่รอบตัดก็ประมาณนี้เลยจ้า วันนี้ก็เป็นของ จีออโน่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซี ซี ใส่คลัตช์คาร์บอนนะจ๊ะ แล้วก็ใส่เฟืองด้วย อ่า ชามก็เป็นชามของเพนซิ่งวิ่งทุกโลนะจ๊ะ สปริงเดิม อ่า สปริงลงสปริง torque เดิม สปริงเกี่ยวเดิมนะจ๊ะ อ่ะ แล้วก็เฟือง เป็นเฟืองท้ายเบอร์ไม่บอกดีกว่านะจ๊ะ เอาไปไล่เอาเองนะ นี่แกะก็ประมาณนี้เลย โอ้โห แบบแกะยับ แล้วก็เป็นที่สำคัญเป็นท่อเดิมนะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูล้อลอยที่รอบตัดก็ประมาณนี้เลย ลงพื้นอยู่ร้อยสามสิบสาม สามสี่ สามห้า แต่อั้นท่อเกินถ้าเปลี่ยนท่อน่าจะมีร้อยสี่สิบ
จ้ะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูว่าอันเนี้ยเป็นรถกล่องเดิมไหมโอเคนะ อ้าว แล้วเองมาหยุดตรงนี้ก่อนอ่ะเดี๋ยวเพราะว่า ไส้ท่อมันใหม่ๆนะเดี๋ยวมันมีเศษ ถ้ากล่องเดิม ถ้ากล่องเดิมมันจะตัดตั้ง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 โอเค หน้าไมล์ล้อรอบตัดก็อยู่ที่ร้อยห้าแปดร้อยห้าเก้านะจ๊ะ โอเค ถ้าใครอย่าลืมได้ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe เดี๋ยวให้ดูท้ายคลิปว่าวิ่งได้เท่าไหร่นะ โอเค นั่งขี่แล้วก็ถ้าหมอบยังไม่ได้ถ่ายหมอบจะให้ส่งดูจีเอา โอเค เพราะมันถ่ายยาก let's go
วันนี้ จีออโน่ รถคันเดิมนะจ๊ะเอ่อค่อยๆทำค่อยๆไล่ก็มาต่อด้วยที่เป็นท่อของ กู มหาชัยนะจ๊ะ นี่ท่อเดิมที่เคยไปวิ่งนะ อ่าอยู่ที่ร้อยสามสิบสาม นะหมอบนะ แต่มันอั้น แต่ผมว่าเปลี่ยนท่อยังไงก็วิ่งเกินกว่านี้แน่นอนนะจ๊ะ นั่งขี่ก็ต้องมาอยู่ที่ ร้อย สิบแปด ร้อยสิบเก้า ร้อยยี่สิบ สู้ลมได้นะ นี่ท่อเดิมแม่งก็แค่แบบ เนี่ย นิ้วก้อยใส่ไป โอ้โห มันอั้นเกินนะยังไงก็ต้องเปลี่ยนท่อนะ ไอ้พวก จีออโน่ ลีดทั้งหลายนี่ แล้วก็ map sensor แล้วก็ เอาไว้ใส่ตรงรูนี้นะ อ่า นี่ใส่ปุ๊บ แล้วก็เสียบ map sensor ให้เรียบร้อยนะจ๊ะ อ่า ถ้าบางคนใส่แล้วลืมใส่ไอเสียบ map ก็เดี๋ยวโค้ดเด้งนะ เออ แบบอย่าลืมใส่ละกัน อ่า แล้วก็เป็นท่อนสามท่อนนะ อ่า ไอตัวนี้ แล้วก็มีทรงสปริงใส่ให้เรียบร้อยนะ ท่อใส่เสร็จก็ทรงประมาณนี้เลย นี่ประมาณนี้นี่ นะจ๊ะ อ่ะ เสียงก็เพราะอยู่แล้วไม่ต้องห่วง แล้วก็ มาดูผ้าคลัตช์นะครับผม ผ้าคลัตช์ยังจับไม่เต็มนะ อ่า ไอ้รันลงรันแรกที่เราเคยเคยใส่ เอ้ยเคยเคย test ไปก็ยังไม่เต็มนะ แต่รอ run-in ถ้าใครร้อนก็ใส่กระโหลกกัดลายไปเลย ยังไงก็ run-in ไวแน่นอน ที่วิ่งร้อยสามสิบสามเราไล่หกเม็ดนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไล่เม็ดใหม่นะพอใส่ท่อไป เดี๋ยวไล่เม็ดใหม่เป็นสี่เม็ดนะจ๊ะ อ่ะ ยังไงท้ายก็แรงต้นก็แรงนี่เสียงท่อก็ประมาณนี้เลย อันนี้กล่องเดิมนะ เปลี่ยนแค่ชาม เม็ด เฟือง ท่อ คลัตช์คาร์บอนแค่นี้เอง เย็ดเข้เดี๋ยวลองไปดูล้อลอย จะได้ประมาณเท่าไหร่เท่าเดิมไหม อ่า ประมาณนี้นะจ๊ะ เท่าเดิม แต่ รู้สึกว่ามันเบาขึ้น เหมือนมันท้ายแรงขึ้นตัดนะ อ่า หมอบอยู่ที่ร้อยสามสิบสี่จุดแปด จี พี เอส โอ้โห แม่งเอาเรื่องนะ สเต็ปนี้คือเอาจัดนั่งขี่อยู่ร้อยยี่สิบประมาณนี้เลยจ้า